ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองปัตตานี ใกล้ตัวอำเภอยะหริ่ง เป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งเป็นป่าชายเลน ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพัน ไร่ มีพันไม้หลายชนิด เช่น โกงกาง ลำพู แสม ตะบูน และพันไม้ชนิดต่างๆ
สถานรวม
มีความอุดมสมบูรณ์มาก ชุกชุมไปด้วยนกและสัตว์ป่าชนิดต่างๆ
ในพื้นดิน ใครมาเยี่ยมตานีคงซึ้งชีวิน ฝันใฝ่ได้มาอาจินฟังรักพื้นดินของเรา ปัตตานีสุดโสภี ที่งามตา งามมหา สงขลานครินทร์ ดังสวรรค์ สร้างไว้ ประดับดิน ดังธรณี ลิขิตไว้ เป็นดวงตรา งามมหา สงขลานครินทร์ริมชลาลัย ดู สดใส รื่นรมลมเสน่หา งามมหา สงขลานครินทรา
ปัจจุบันกรมป่าไม้ได้สร้างสถานที่สำหรับการศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลน โดยทำเป็นทางเดินเพื่อเดินเข้าไปในป่าชายเลนได้อย่างสะดวก มีความยาวมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร มีป้ายแสดงชื่อของพันไม้ชายเลน จุดแวะพักสำหรับการบรรยาย พร้อมด้วยป้ายนิทรรศการ และหอคอยชมป่าชายเลน
งามมหาสงขลา นครินทร์รินชลาลัย ดู สดใส รื่นรมลมเสน่หา งามมหา